สวัสดีค่ะ ป้อนคำนึงวันนี้เสนอตอน แกงจืดลูกเงาะค่ะ นี่ไงคะลูกเงาะ เคยเห็นไหม พอดีวันก่อนมีวัตถุดิบเหลือจากการทำซุกี้โรลนะคะ ก็จะมีหมูเด้ง วุ้นเส้น ผักกาดขาว ต้นหอม ขึ้นช่าย แครอท และเต้าหู้ไข่ค่ะ นี่เลยค่ะ หมูเด้งที่เหลือจากการทำซุกี้โรล เดี๋ยวเราจะมาปรุงใหม่นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่เป็นผงรสดีค่ะ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะขยำใส่กับวุ้นเส้นนะคะ เพื่อทำเป็นลูกเงาะ อันนี้ก็คือขนเงาะของเรานั่นเอง ถ้วยเล็กไป เปลี่ยนถ้วยค่ะ ขยำให้เขาเข้ากันกับวุ้นเส้นนะคะ ไม่ต้องขยำแรงค่ะ เดี๋ยวแครอทจะเละ ต่อไปเรามาปั้นลูกเงาะกันเลยค่ะ เราจะใช้ช้อนในการช่วยให้เขาเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็จะช่วยวัดให้ได้ลูกละเท่าๆกันนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ขนาดเขาจะได้เท่าๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้อนคำนึงกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ปั้นไปค่ะ ลูกเงาะของเรา วุ้นเส้นจะช่วยให้หมูเด้งของเรานิ่มขึ้นนะคะ ช่วยให้เด็กทานง่ายค่ะ ส่วนมากเด็กจะชอบวุ้นเส้น ลูกสาวบ้านนี้ชอบมากเลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ใส่แครอทไปในหมูเด้งช่วยให้หมูเด้งเขาหวานขึ้นนะคะ ปั้นไปค่ะ ให้ไซส์เขาเท่าๆกัน ลูกสุดท้ายก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง นิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ ลูกเงาะของเรา ต่อไปเรามาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันเลย แครอทค่ะ ช่วยให้น้ำซุปหวานขึ้น หั่นเป็นชิ้นบางเท่าๆกันนะคะ จะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ เก็บรากไว้ต้มกับน้ำซุป หั่นเขาเป็นท่อนๆนะคะ เท่าๆกัน จะน่าทาน ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ต้นหอมอย่างเดียวก็พอ บ้านเราทำต้มจืดจะไม่ใส่ผักชีค่ะ ผักชีใส่ต้มจืดแล้วจะขมค่ะ รู้สึกว่าขมนะคะ บ้านอื่นก็อาจจะอร่อยก็ได้นะคะ อาจจะชอบก็ได้ บ้านนี้ไม่ใส่ค่ะ ใส่แค่ต้นหอมกับขึ้นช่าย บางทีไม่มีขึ้นช่ายก็ไม่ใส่ แต่เน้นต้นหอมค่ะ เต้าหู้หลอดเราจะเตรียมหั่นใส่ถ้วยไว้นะคะ แบบนี้เลย เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วค่ะ เช็ควัตถุดิบกันนะ ครบไหม เครื่องปรุงอย่างอื่นก็มีอยู่ในครัวแล้วนะคะ ต่อไปเรามาปรุงน้ำซุปกันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำ2ถ้วย ผงรสดี1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ใครเพิ่มเกลือป่นก็ได้นะคะ จะชอบทานเค็มหรือว่าอยากให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปก่อนเพราะเขาสุกยาก ปิดฝารอน้ำเดือดนะคะ ถึงจะใส่ลูกเงาะเป็นอันดับแรกนะคะ ใส่ลูกเงาะลงไปเลย น้ำเดือดเดือดเลยนะคะ ใส่ลงไป เมนูนี้ใครยังไม่เคยทำทานลองทำดูนะคะ อร่อยนะ ต่อไปก็ใส่ผักกาดขาวได้เลย ผักกาดขาวที่เหลืออยู่ก็จะเป็นตรงโคนๆเขานะคะ ที่เหลือจากการทำซุกี้โรล รอน้ำเดือด มีฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ ช้อนออกค่ะ ฟองอันไม่พึงประสงค์ทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ ช่วงนี้เบาไฟลงค่ะ ชิมนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลย ปริมาณเท่านี้โอเคแล้วค่ะ เราทำทานบ่อยๆ อัตราส่วนเท่านี้ก็ถูกใจบ้านนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่เต้าหู้ไข่นะคะ เป็นลำดับสุดท้ายเลย เดี๋ยวเขาจะเละนะ พอน้ำเดือดขึ้นมาเราก็เตรียมใส่ผักได้เลยค่ะ เป็นลำดับสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดลูกเงาะของเรา น่าทานมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้อนคำนึงกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ